สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 25 ตุลาคม 2566 ค่ะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อยจากแรงเทขายทำกำไร และแรงกดดันของการแข็งค่าของดัชนีดอลลาร์ โดยเมื่อวานนี้ดัชนีดอลลาร์เปิดที่ระดับ 105.60 จุด และแข็งค่าขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ 106.32 จุด ก่อนลงมาปิดที่ระดับ 106.24 จุด โดยดัชนีดอลลาร์ได้รับแรงหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ที่ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์ ได้แก่ค่าประเมินล่วงหน้าของดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อ และค่าประมาณการผลิต สะท้อนถึงภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐที่ยังมีความแข็งแกร่ง ขณะที่ค่าประเมินล่วงหน้าผู้จัดการฝ่ายซื้อและค่าประมาณการผลิตของยุโรป ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ ซึ่งสะท้อนว่าเศรษฐกิจยุโรปเริ่มเข้าสู่สภาวะถดถอย สำหรับวันนี้มีตัวเลขสำคัญของสหรัฐได้แก่รายงานยอดขายบ้านใหม่และปริมาณน้ำมันดิบ คาดว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ด้านสัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนธันวาคมลดลง 1.75 ดอลลาร์ หรือ 2.1% ปิดที่ระดับ 83.74 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ด้านกองทุนทองคำ SPDR ปัจจุบันถือครองเท่าเดิมที่ 860.07 ตัน ภาคสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด สำหรับค่าเงินบาทปรับแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องจากระดับเปิดเมื่อวานนี้ที่ระดับ 36 บาท 30 สตางค์ต่อดอลลาร์ แข็งค่าลงมาที่ระดับ 36 บาท 13 สตางค์ต่อดอลลาร์ในเช้านี้ โดยค่าเงินบาทแข็งค่าต่อเนื่องลงไปทดสอบที่ระดับ 36 บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำไทย วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำอยู่ในลักษณะการปรับฐานขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ 1,995 เหรียญ โดยราคาทองคำมีแนวรับบริเวณ 1,955 เหรียญ และมีแนวต้านที่ระดับ 1,990 เหรียญ โดยราคาทองคำยังอยู่ในกรอบแนวโน้มทิศทางขาขึ้น เป็นลักษณะของการปรับตัว ซึ่งวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 จะอยู่ที่ 1,955 แนวรับที่ 2 1,945 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 1,990 เหรียญ ต้านที่ 2 2,000 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ